สวัสดีครับ ผมชื่อปิยชาติอรชุนเวคิน เป็นผู้จัดการโครงการ TH948 หรือโครงการศูนย์พัฒนาเด็กคริสตจักรบ้านกลางครับ เมื่อก่อนเนี่ยก็คือชาวบ้านที่นี่เนี่ยคือประกอบอาชีพส่วนใหญ่แล้วเป็นทำไร่ทำนาส่วนใหญ่แล้วมีอาการท้องเสียบ่อย ซึ่งเราก็วิเคราะห์ออกมาว่า ในพื้นที่เราเนี่ยเนื่องจากต้นน้ำที่เราเอามาใช้ในการบริโภคในชุมชนในโครงการของเราเนี่ย มีเรื่องของการใช้สารเคมีเกิดขึ้นนะครับ เมื่อฝนตกลงมาเนี่ย น้ำที่ ไหลชะล้างสารเคมีเข้าไปสู่น้ำห้วยที่ชาวบ้านเอามาดื่มกินนะครับ เราก็เลยวิเคราะห์ดูก็น่าจะเกิดจากสาเหตุตรงนี้นะครับ หลังจากที่เราได้งบประมาณมาจากมูลนิธิ อรุณาทรนะครับ เราก็ได้เริ่มดำเนินการในการ ไปขอน้ำดื่ม สะอาดให้กับเด็กในชุมชนของเรา ผลที่เกิดจากการใช้น้ำดื่มสะอาดของเราเนี่ย มันก็ทำให้มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของความคิด ของคนในชุมชน เมื่อก่อนเนี่ยพี่น้องชาวเขาอย่างพวกผมเนี่ยฮะ โดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ผมเองเนี่ยเข้าใจว่าน้ำดื่มที่สะอาดที่สุดก็คือน้ำดื่มที่มาจากน้ำห้วย เพราะว่า เขาเข้าใจว่าชีวิตของเขาทั้งชีวิตไม่ว่าจะเป็นคุณตาคุณยายของเขาเนี่ยก็คือใช้น้ำดื่ม น้ำห้วยนี้มาตลอด สุขภาพเขาก็ดีโดยไม่มีอะไรเกิดขึ้นเขาก็เลยคิดว่าความเข้าใจตรงนั้นก็คือคิดว่าน้ำตรงนั้นคือสะอาดที่สุดแล้ว แต่หลังจากที่โครงการมีน้ำดื่มสะอาดเนี่ยเราก็เกิดการเปรียบเทียบขึ้นมาก็คือผมเคยเอาน้ำดื่มสะอาดของโครงการของเรา กับน้ำดื่มที่คุณแม่ไปตักที่แท้งโดยไม่ได้กรองเนี่ยมาไว้ด้วยกันนะครับ3 วันผ่านไปน้ำก็ยังใสไม่มีน้ำที่ตกตะกอนอะไรมาพอไปดูน้ำที่คุณแม่ตักจาก น้ำ ประปาในชุมชนซึ่งไม่ได้กรองเนี่ยก็จะเห็น สิ่งที่เกิดน้ำกรองขึ้นมาก็จะมีขุยอะไรต่างๆในน้ำ เขาเห็นด้วยตาของเขาเองเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยคุณแม่ผมเนี่ยไม่เคยไปตักน้ำที่เป็นน้ำประปาภูเขาซึ่งไม่ได้กรองเลยครับตั้งแต่น้ำมาคุณแม่ก็จะใช้น้ำในโครงการมาตลอดแล้วก็เกิดการพูดคุยเกิดขึ้นในชุมชนทำให้ชุมชนเนี่ยก็จะมีคนหลายคนเริ่มที่จะมาใช้น้ำในโครงการของเราแล้วก็พูดปากต่อปากว่า น้ำดื่มของโครงการเราเนี่ยเป็นน้ำดื่มที่สะอาดเทียบเคียงกับน้ำดื่มที่เขาขายตามร้านค้าแล้ว
Teꞈ chiˇ a hk'e ne iˉ kaˆ daꞈ oˇ htaˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ htaˇ maˇ daꞈ, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ htaˇ oˇ daꞈ.
อ๋อชีวิตจอลาเตลขนอลาวิจออิกะดาลาเยสาลาจี
Chi ve dawˬ mehˍ
เขาบอกอันนี้ใช้ดีแล้วมีสะอาด
awˬ peˇ leˆ maˇ cawˬ.
มันดื่มแล้วมันมีประโยชน์ต่อสุขภาพมาก นอกจากการขัดท่ากับคุเยลาจี
Hk'aˬ htaˇ kaꞈ hk'oˆ dawˬ chehˇ ve ngaˬ chi ve teh htaˇ kaꞈ chi kaꞈ teˇ hk'oˆ dawˬ ve.
เขาบอกช้อน
อามาหนองดอกโออิกาชิจอเวเลปุลาทาอาจอเวเชจอเวชอโบคาเคเตกาเวเลก็อันนี้ก็โอทาเลชิเตคือเวนะ
Daꞈ ve chi hk'e awˬ bon g'a maˇ ve yoˬ daꞈ ve.
อามาโบกาเวเลปุลาทากว่ามาเตกาเวเล
Ponˬ laˬ htaˇ maˇ cawˬ leh maˇ g'a sheˍ ve, chi teˇ hkui daꞈ jaˇ ve g'a dawˬ leh awˬ bon g'a ve.
อากาศทางชีวิตจอเจโอบุงจอดอ
อืม
ดอเจอุเปนาเจแค่มาจอดอ
อืม
กาทางนี่ชีวิตอ่ะมาขุดอเลยอุนุแค่น่าปะปะแค่ยะเจเลยจากขุดอโลกาเนี่ยจากขุดออุเปนาเจจงแค่ยะเรา
ถ้าเรามีน้ำดื่มที่สะอาดเนี่ยชุมชนก็จะมีสุขภาพที่ดีขึ้น โดยเฉพาะเด็กๆในโครงการของเราเนี่ยก็จะมีสุขภาพร่างกายที่ดีขึ้น เพราะเราได้น้ำดื่มที่สะอาด แล้วก็ชีวิตของเขาก็จะเป็นชีวิตที่มีความสุขด้วยนะครับ